มาดูเทคนิคการล้างหัวพิมพ์ Epson นะครับ เทคนิคนี้เอาไปใช้งานได้นะครับ ผมใช้วิธีล้างแบบนี้กับ Epson ทุกรุ่นเลยนะครับผมก่อนอื่นให้เราถอดตัวนี้นะสีไม่ออกนะครับ ให้เราขยับตลับออกมานะครับ มันจะมีเดือยขาวๆอยู่ตรงปลายนิ้วผมเนี่ยถ้ามองจะเห็นเดือยขาวๆเราใช้นิ้วดันก็ได้หรือใช้ตัวไขควงหรือใช้ปากกาดันเดือยเข้าไปนะครับ มันจะ ขยับตลับออกมาได้นะครับ แล้วก็ถอดตลับตรงนี้ออกมานะ นี่ครับถอดฝาครอบออกนะครับ ตรงนี้เราอาจจะต้องแกะนะครับ ผมถ้าจะให้ดีต้องแกะแกะสแกนเนอร์ออก อันนี้ต้องระวังเวลาแกะนะครับ ตรงนี้จะมีน็อตหนึ่งตัวอยู่ตรงฝาครอบด้านข้างตรงนี้ มันจะเป็นฝาครอบสายแพรหัวพิมพ์นะทุกคน แล้วก็ฝาครอบออกนะ จากนั้นเราถอดสแกนเนอร์ออกนะครับ น็อตด้านบน สายแพรนะครับ จากนั้นเราจะมองเห็นตัวตลับนะครับ เราจะเอาถอดตลับออกนะ มันจะมีล็อกด้านหลัง เราดันล็อกแล้วก็เอาตลับขึ้นนะฮะ เช็คหมึกในตลับด้วยว่ามีไหม ถ้าไม่มีให้ดูดน้ำหมึกนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะทำการล้างนะครับ น้ำยาหัวพิมพ์เรามีจำหน่ายนะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผม ผมจะดูดน้ำยาใส่ตัวสลิงนะครับ สี่สลิงนะ สี่หัวพิมพ์นะครับ ข้อต่อดำๆบางคนถามพี่เอามาจากไหนนะครับ ข้อต่อตรงนี้ผมเอามาจากตัวสายทิ้งหมึกนะครับ ของเครื่อง Epson เองนะ จะมีสายหมึกทิ้ง อันนี้ผมจะงัดข้าม มันจะมองเห็นสายหมึกทิ้งอยู่นะครับ เนี่ยไอตัวที่ผมเอามาทำที่ล้างหมึกผมเอาจากสายหมึกทิ้งตรงนี้นะนะครับ จากนั้นผมจะใช้สลิงอ่ะที่ดูดน้ำยาเข้ามาเสียบลงไปนะครับ เสียบลงไปทั้งสี่หัวเลยนะ การล้างหัวพิมพ์มันก็มีหลายวิธีนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะเนาะนะครับผมแต่ถ้าจะดูเป็นแบบแนวทางก็สามารถดูตามคลิปนี้ได้นะครับ ผมเสียบลงไปแบบนี้นะฮะ จากนั้นผมก็จะเอา สลิงนะฮะขนาด ยี่สิบมิลลิเมตร นะใหญ่ๆหน่อยครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะ มันจะได้มีแรงดูดที่เยอะนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะฮะ ตรงสายหมึกทิ้งเห็นไหมนะครับ เสียบเข้าไปตรงสายหมึกทิ้งแบบนี้ครับ จากนั้นผมจะดูดนะครับผม นะครับ ผมจะดูดทำการดูดนะฮะ ตอนดูดโทษทีฮะ เมื่อกี้ลืม เราต้องดันตัวนี้นะครับ ดันตัว หัวพิมพ์มาไว้ปั๊มด้านข้างให้สุดนะนะครับ เพื่อที่จะให้ตัว ปั๊มมันประกบหัวพิมพ์นะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ดันมา มันก็เลยดูดน้ำยาลงไปไม่ได้นะ ใส่เข้าไปใหม่ครับ สังเกตสลิงนะทุกคน สังเกตตัวสลิงนะ ดูดครับ เห็นไหมครับ สลิงมันจะขยับนะครับผม เพราะว่ามันโดนดูดนะครับ น้ำยาลงไปนะ แบบนี้ไม่ต้องกลัวหัวช็อตนะครับเพราะว่าน้ำยามันเขาเรียกว่าน้ำยามันไม่มีทางที่จะล้นออกไปได้เลยนะ นี่ฮะ ถ้ามันตันมากนะครับถ้ามันดูดไม่ลงพอเราดูดแบบนี้เราก็แช่ทิ้งไว้ได้เลยนะสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้คือสลิงแรกนะครับผมจะดูดให้หมดเลยนะนะครับผม เห็นไหมมันจะดูดไปเกือบเกือบหมดแล้วนะ อันนี้ผมจะดูดให้หมดสลิงเลยนะครับ เห็นไหมคราวนี้น้ำยาหมดสลิงแล้วนะไม่มีน้ำยาเหลือในสลิงแล้วนะครับผมนี่นะหมดแล้วนะ สลิงต่อไปนะผมจะถอดออกนะครับแล้วก็ดูดน้ำยาแล้วก็จะแช่น้ำยาทิ้งไว้นะประมาณสัก สามสิบนาทีนะครับ แล้วก็เสียบลงไปเหมือนเดิมนะ วิธีนี้ได้ผลนะครับกับ Epson นะ เสียบลงไปเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นใช้สลิงเหมือนเดิมครับเสียบเข้าไปที่หมึกทิ้ง คราวนี้ไม่ต้องดูดให้หมดสลิงนะดูดแค่มันมีแรงแรงต้านเฉยๆนะครับ นี่ครับดูดแค่นี้พอนะครับผมดูดแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ถอดถอดอ่าสลิงตัวนี้ออกแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับให้น้ำยาเนี่ยมันละลายสิ่งสกปรกหรือน้ำหมึกที่อยู่ในตัวหัวพิมพ์นะแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับสีมันจะออกหรือเปล่านะ หลังจากที่เราแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะดูดนะครับน้ำยาออกให้หมดอีกรอบหนึ่งนะ ดูสลิงนะครับสลิงจะค่อยๆนะครับผม ค่อยๆขยับลงไปนะ ทำแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าปลอดภัยนะครับไม่ต้องกลัวหัวช็อตเลยนะเพราะน้ำยามันไม่มีทางที่จะล้น ออกไปโดนสายแพรแน่นอนนะครับ ล้างพร้อมกันสี่หัวนะครับผม นี่นะเรียบร้อยแล้วนะครับเอาสลิงออกได้เลยนะ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ นะครับใส่ ตลับหมึกนะครับผมเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับผม หลายๆคนนะครับผมเห็นผมทำนะครับแกะเสร็จปุ๊บนะครับไม่สอนประกอบ <laughs> พี่ๆหลายๆคนบอกว่าพี่ พี่สอนแกะแต่พี่พี่ไม่สอนประกอบ <laughs> อันนี้ดูไปพร้อมกันเลยนะคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับผม ใครประกอบเป็นแล้วก็กอผ่านได้เลยนะ เลี้ยงสายให้ดีนะครับผมให้สายมันอยู่ในระนาบเดียวกันนะมันจะได้เวลาตลับวิ่งมันจะได้ไม่ติดนะ ใส่ตัวนี้ประกบเข้าไปนะครับ เวลาใส่ตัวล็อกก็ดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันไปกดสายทำให้หมึกไม่ออกนะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะยังไม่ไอประกอบด้านข้างเข้านะเพราะว่าผมจะสั่งล้างเอาพิมพ์เดี๋ยวจะดูการทำงานของตัว ปั๊มนะครับว่าหมึกมันจะออกหรือเปล่านะจะเสียบต่อสายแบบนี้เข้าไปนะครับผม ใส่สแกนเนอร์เข้าไปให้เรียบร้อยสำหรับใครที่เป็นแบบมือใหม่นะนะครับตามจริงผมจะไม่ใส่สแกนเนอร์นะผมสามารถ test ได้เลยแต่ตรงนี้จะใส่สแกนเนอร์ให้ดูนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ใส่สแกนเนอร์เครื่องมันจะไฟแดงจะกระพริบเดี๋ยวเราจะไม่เจออาการนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดซ่อมนะร้อยค่อยเปิดเครื่องนะ หลังจากที่ผมใส่สแกนเนอร์เข้าไปแล้วเราก็จะเอาไขควงมาค้ำไว้นะครับแล้วก็จะทำการเปิดเครื่องแล้วก็สั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผมผ่านตัวเครื่องหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะให้เขาชาร์จน้ำหมึกเข้าที่ตัวหัวพิมพ์นะเพราะตอนนี้ในหัวพิมพ์มีแต่น้ำยานะครับไม่มีน้ำหมึกนะ ทำการเปิดเครื่องครับ หลังจากที่เราทำการเปิดเครื่องนะครับเราใส่สแกนเนอร์เข้าไปแล้วนะเครื่องต้องไม่ error นะครับต้องไม่มีไฟแดงขึ้นนะครับไฟเขียวจะขึ้นปกตินะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ไฟเขียวหยุดนิ่งนะครับไม่มีอาการ error อะไรนะเดี๋ยวเราจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่จะเป็นการชาร์จน้ำหมึกจากแท้งนะครับเข้าหัวพิมพ์นะ ดูนะครับ ดูว่าน้ำหมึกมันจะดูดมาด้านทิ้งตรงหมึกทิ้งได้หรือเปล่านะ เห็นไหมน้ำยามาแล้วน้ำหมึกเห็นไหมครับ มาดูกันว่าหัวพิมพ์มันจะออกหรือเปล่าสีไม่ออกเลยนะครับผมลูกค้าแจ้งมานะครับบอกว่าสีมันไม่ออกเลยนะครับลูกค้าสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมสองสามครั้งก็ไม่ออกนะครับผมผมก็เลยทำการล้างแบบนี้ดูนะ ใครที่แบบอยากจะลองทำตามนะครับสามารถ ดูคลิปนี้ได้เลยนะนะครับสลิงก็ใช้เป็นแบบแบบนี้ก็ได้ครับขนาด ห้ามิลลิเมตร นะสลิงนะครับส่วนหัวตัวนี้ผมก็ใช้สายยางอะไรก็ได้นะที่มันเสียบเข้าหัวพิมพ์ได้แต่ผมผมตัดเอาจากตัวชุดปั๊มนะครับผม เดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จเดี๋ยวเรามา print test ไปดูดูไปพร้อมกันนะครับว่ามันจะออกแล้วมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะ ดูนะครับ นี่ไหลออกมาดีมากเลยนะ หลังจากที่ล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะลอง print test ดูนะครับผมมาดูกันว่าสีมันจะออกหรือเปล่านะผมมั่นใจว่า ร้อยต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าล้างสักขนาดนี้แล้วนะครับถ้าล้างแบบนี้เราไม่ออกก็ไม่ต้องแกะหัวนะถ้าลูกค้าเป็นเครื่องลูกค้าเองนะครับถ้าไม่ชำนาญอย่าไปแกะหัวออกมานะมีโอกาสช็อตนะครับถ้าล้างแบบนี้แล้วไม่หายก็ยกไปหาร้านนะ เดี๋ยวเรามา print test ดูนะครับ ชุด feed ดึงกระดาษอะไรปกตินะครับผม test ออกมานะครับ กริปร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับไม่ขาดสักนิดเลยนะฮะ นี่นะครับผมใครที่มีปัญหาลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะจากนั้นนะครับเราก็ประกอบเครื่องเข้าคืนนะทุกคน เนี่ยสายหมึกทิ้งด้วยนะครับเราก็เอาเข้าคืนที่เดิมนะ ที่เราต่อหมึกทิ้งออกมาทิ้งข้างนอกนะครับเวลาเราล้างนะมันจะได้ไม่ทิ้งในเครื่องลูกค้านะครับกล่องผ้าหมึกลูกค้ามันจะได้ไม่ล้นนะไม่งั้นกล่องผ้าหมึกลูกค้ามันจะล้นนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยอาจจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในเรื่องของการเปลี่ยนกล่องผ้าซับหมึกนะเราก็เลยต้องต่อข้างนอกเวลาเราล้างหัวพิมพ์นะครับลูกค้าจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะ ตรงนี้มันจะมีรูอยู่แล้วนะครับตรงที่เราเอาสายหมึกทิ้งสอดเข้าไปเราจะมองเห็นอยู่แล้วนะ ก็งัดข้ามมาเหมือนเดิมนะครับใส่สแกนเนอร์เข้าไปอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ เวลาถอดเนี่ยต้องระวังนะครับเราถามว่าระวังอะไรระวังอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆที่อยู่ข้างๆรอบๆนะครับตัวของตัวเครื่องนะ บางทีพวกสปริงหลุดหรืออะไรมันหลุดอย่างเงี้ยครับมันหาบางคนหาที่ใส่ไม่เจออาจจะทำให้เครื่อง error หรือมีปัญหาได้นะครับ ก่อนแกะถ้าเครื่องไม่ error นะครับก่อนแกะถ้าเครื่องไม่ error เวลาเราประกอบกลับก็ต้องไม่ error ด้วยถ้าเราประกอบกลับแล้ว error ก็แสดงว่า ส่วนที่เราประกอบกลับอ่ะ อาจจะมีปัญหานะครับผมประกอบไม่ดีนะครับหรือเครื่องมีปัญหาอาจจะทำให้เกิดการ error ได้นะครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมจบงานได้นะครับอันนี้ก็พร้อมส่งคืนลูกค้านะ นี่นะครับ